ใช้ไข่เหลือทอดไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้
ไข่เป็ด ก็ได้ไข่เป็ด
ทอดทอดไปเลย อันนี้สูตรผู้จัดการ ของแท้ ยืนถ่ายคลิปดู
ใส่ซอสไหนบ้างอ่ะ อันนี้เหรอ้
โอ ย
แล้วอะไรอีกอันนี้เหรอ
สะบัดสะบัดดิ
ต้องมีน้ำซุปไหมต้องหยอดน้ำป่ะเติมน้ำไหม ปกติเติมน้ำไหม
ก็เติมมาปกติอะเติมเติมเติม
นะ ไหนเอาน้ำไหนอ่ะ
เติมนิดหน่อยนี่
เอาเอาจากไหนอ่ะนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่นิดนึงนะ อ่า
กะเพรา เสร็จ ตักใส่จานรู้ว่ากินกับ
เสร็จแล้วนี่ อืม